สวัสดีครับวันนี้เหล่าซือขอเล่าครับเรากลับมาแล้วครับเรายังอยู่กับนี่เลยครับดาบอวงเอียงตอครับหนึ่งในสามของเรื่องสั้นนะครับของท่านกิมย้งแล้วก็แปลโดยคุณน นพรัตน์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สั้นมากๆสั้นที่สุดนะครับเรื่องดาบอวงเอียงตอคราวที่แล้วนี่เราถึงกันตอนที่ว่าฟ่วงกงน้ำแล้วก็เสี่ยวตงหุยนะครับรวมถึงสองสามีภรรยาก็ได้ถ่ายทอดวิชาเพลงดาบสามีภรรยาให้กับทั้งสองคนนะครับทำให้รอดพ้นจากเงื้อมือของโต๊ะเทียนหงมาได้นะครับเรามาต่อตรงนั้นกันเลยครับวันนี้ครับอย่างที่บอกว่าเป็นวันที่สิบนะครับของเดือนสามเป็นงานครบรอบวันเกิดห้าสิบปีของวีรบุรุษจินเอียงเซียวปัวหัวนะครับในตึกของตระกูลเซียวตอนนี้ก็มีคนมาร่วมงานอยู่มากมายเซียวปัวหัวก็เดินออกต้อนรับแขกเหรื่อมากหน้าหลายตาทุกรุ่นตั้งแต่ผู้อาวุโสถึงจอมยุทธหน้าใหม่หลายคนเซียวปัวหัวก็ไม่ได้รู้จักนะครับแต่ที่ตึกหลังของตระกูลเซียวนี่ห่วงหูหยินเอี้ยหูหยินก็กำลังแต่งตัวให้กับเซียวตงหุยอยู่ทั้งสองเห็นว่าบุตรสาวนี่มีอาการผิดปกตินะครับต่างก็คาดเดากันว่าบุตรสาวตั้งแต่กลับมาจากการติดตามดาบอวงเอียงตอนี่น่าจะไปพบชายหนุ่มมาแน่ๆดูเหมือนคนกำลังมีความรักเอี้ยหูหยินก็ถามเซียวตงหุยครับว่าหุยยีปิ่นทองของแม่ใหญ่เนี่ยที่ให้เจ้าไปเนี่ยเอาไปไว้ไหนเซียวตงหุยตอบมาหน้าตาเฉยว่าให้ผู้อื่นไปแล้วสองแม่ก็สบตากันก็คิดว่าแน่แล้วบุตรสาวต้องมีคนรักแน่นอนก็เลยถามต่อว่าให้ผู้ใดไปเซียวตงหุยกลับหัวเราะแล้วก็กล่าวว่าวันนี้เขาคิดว่าจะมาร่วมงานอวยพรวันเกิดบิดาด้วยนะพันสาวใช้คนหนึ่งก็ยกกล่องของขวัญเข้ามาในห้องมาให้หูหยินทั้งสองดูว่ามีของขวัญแปลกๆชิ้นหนึ่งฉะไหนจึงมีคนมอบปิ่นปักผมให้นายท่านสองแม่ก็เข้าไปดูของขวัญในกล่องก็แปลกใจมากเพราะว่าเป็นปิ่นปักผมของแม่ใหญ่จริงๆจึงออกไปที่ห้องโถงหวังจะได้เห็นชายหนุ่มที่นำของขวัญชิ้นนี้มาเมื่อเดินไปถึงได้ยินเสียงกายเจ๊กเม้งน้องสี่ของสี่ผู้กล้าเขาไท่งังกำลังแนะนำตัวว่าผู้น้อยมีนามว่ากายเจ๊กเม้งฉายาแปดเก้าไล่แมลงเหนือมือสังหารจวงสู้เหยียบหิมะไร้ล่องลอยเท้าเดียวเหินเหนือน้ำจมวกคู่คลุมเจ็ดมณฑลพร้อมพี่น้องสามคนเดินทางมาอวยพรผู้อาวุโสเสี่ยวฮูหยินทั้งสองเห็นว่าเป็นสี่ผู้กล้าเขาไท่งักแต่ไม่เห็นมีชายหนุ่มรูปงามเลยแต่ก็ยังอุตส่าห์คิดไปว่าหรือบุตรีจะมองข้ามรูปลักษณ์ภายนอกมองคนจากภายในที่มีคุณธรรมพลัน มีคนอีกสามคนเดินเข้ามาอวยพรเซียวปั้วหัวเช่นกันเป็นลิ้มเง็กเล้งยิ้มป่วยอีและอ้วงกวงน้ำพร้อมมอบของขวัญแก่เซียวปัวหัวเมื่อเซียวปัวหัวเปิดกล่องของขวัญดูกลับเห็นว่าเป็นดาบอวงเอียงตอเล่มหนึ่งเป็นดาบยาวหรือดาบอวงนั่นเองตอนนี้ในสวนหลังบ้านของตระกูลเซียวยิ้มป่วยอีกำลังถ่ายทอดเพลงดาบสองสามีภรรยาให้กับเซียวตงหุยและลิ้มเง็กเล้งก็กำลังถ่ายทอดเพลงดาบที่เหลือหกสิบท่าให้กับอ้วงกวงน้ำเช่นกันเป็นเพราะว่าเมื่อเซียวปัวหัวสอบถามที่มาของดาบอ้วงเอียงตอนนี้แล้วก็ตัดสินใจยกบุตรีคนเดียวให้กับอ้วงกวงน้ำทำให้สองหนุ่มสาวยินดีเป็นอย่างยิ่งสี่ผู้กล้าเขาไท่งักยืนชื่นชมคนทั้งสี่ถ่ายทอดเพลงดาบกันมาครึ่งวันแล้วยิ้มป่วยอีและลิมเง็กเล้งก็ยินดีมากที่ได้รับสิทธิ์ไว้สองคนและมอบเพลงดาบสามีภรรยานี้เป็นของขวัญวันแต่งงานของทั้งสองจึงถามสี่ผู้กล้าว่าท่านเตรียมของขวัญอะไรมามอบให้บ่าวสาวบ้างหรือไม่สี่ผู้กล้าอึกอักเพราะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยยิ้มป่วยอีกะล้อเล่นกับคนทั้งสี่ก็เลยเอ่ยไปว่าที่แม่น้ำข้างเมืองนี้มีคางคกทองเลือดเขียวอยู่ตัวหนึ่งถ้าผู้ฝึกวิทยายุทธผู้ใดรับประทานเข้าไปก็จะมีพลังยุทธเพิ่มขึ้นอีกสิบปีทีเดียวกายเจ๊กเม้งก็บอกว่าเราฉายาแปดเก้าไล่แมลงน่าจะจับมันได้มั้งกายเจ๊กเม้งก็ลองถามไปว่าจริงอะแล้วชักชวนสามพี่น้องออกไปจับมาเป็นของขวัญนับว่าเป็นงานมงคลซ้อนมงคลเช้าฉลองงานวันเกิดตกค่ำฉลองมงคลสมรสเจ้าบ่าวพ่วงกวงน้ำรับของขวัญจากพ่อตาเป็นพัดหอมด้ามหนึ่งและแม่ยายอ้วงเป็นแหวนหยกวงหนึ่งอ้วงกวงน้ำเผลอทำแหวนหล่นอ้วงหูหยินจึงก้มช่วยหยิบแหวนอ้วงกวงน้ำเห็นว่ามือนางมีนิ้วมืองอกเพิ่มมาอีกหนึ่งนิ้วอ้วงกวงน้ำจึงจับมือนางไว้ถามว่าท่านแม่ยายท่านรู้จักของสิ่งนี้ไหมแล้วอ้วงกวงน้ำก็หยิบสิงโตหยกที่คล้องคลอออกมาให้อ้วงหูหยินดูอ้วงหูหยินเมื่อเห็นสิงโตหยกก็ร้องว่าเจ้าคือไซกัวอ้วงกวงน้ำตอบว่าใช่แล้วท่านแม่แล้วทั้งสองก็กอดกันร่ำไห้อ้วงกวงน้ำเล่าว่าออกติดตามหามารดามาตลอดสิบแปดปีเดินทางทั่วทุกมณฑลเซียวตงหุยอยู่ด้านข้างได้ยินว่าอ้วงกวงน้ำเป็นบุตรของแม่ใหญ่แปลว่าเราเป็นพี่น้องกันนะสิจึงตกใจทำอะไรไม่ถูกลิ้มเง็กเล้งและยิ้มป่วยอีถกเถียงถึงเหตุการณ์เสียงดังจนเซียวตงหุยรู้สึกอับอายทนไม่ไหวต้องวิ่งออกไปจากบ้านระหว่างเมอลอยเผลอไปชนคนผู้หนึ่งจึงเข้าไปประคองกลับเป็นโต๊ะเทียนหงดังนั้นเซียวตงหุยจึงถูกสยบอย่างง่ายดายจิวอุ้ยซิงเข้ามาปลดดาบอ้วงเอียงต่อเล่มสั้นออกจากเอวนางไปโต๊ะเทียนหงถามจิว อุ้ยซิงว่าตึกตระกูลเซียวมีงานเลี้ยงชาวยุทธน่าจะมีมากเจ้ากล้าไปชิงดาบไหมจิวอุ้ยซิงตอบว่าถ้าท่านลุงหนุนหลังมีหรือสิทธิ์จะไม่กล้าดังคำกล่าวที่ว่าถนนกว้างควบม้าเต็มที่ต้นไม้ใหญ่มีกิ่งใบลกคลึ้มดังนั้นทั้งสองจึงฆ่าตัวเซียวตงหุยกลับไปยังตึกตระกูลเซียวพร้อมกับคนของสำนักคุ้มกันภัยเซียวปั้วหัวได้รับนามบัตรของโต๊ะเทียนหงก็รีบเชิญทันทีกล่าวว่างานวันเกิดของคนบ้านนอกเป็นเกียรติอย่างยิ่งโต๊ะเทียนหงเห็นเซียวปั้วหัวรูปร่างสูงใหญ่นับว่าองอาจอย่างยิ่งประสานมือกล่าวว่าผู้น้องมาสายต้องขออภัยแล้วทั้งคู่ก็ยื่นมือสัมผัสกันโต๊ะเทียนหงฝึกวิชาสิบสามฝ่ามือสถานฟ้าและสิบแปดแส้ของหูเทงกำลังภายในของสิบสามฝ่ามือสถานฟ้าไม่มีกำลังภายในสายไหนที่รับมือได้นอกจากพลังทารกบริสุทธิ์แต่กำลังภายในที่สัมผัสจากเซียวโป้หัวเป็นพลังทารกบริสุทธิ์จริงๆจึงสามารถรับมือตนได้แต่ก็ต้องแปลกใจเพราะพลังทารกบริสุทธิ์ผู้ฝึกจะต้องรักษาพรหมจรรย์ก่อนจะมาถึงตึกนี้ก็สืบมาแล้วว่าเซียวปั้วหัวมีภรรยาสองคนบุตรีคนหนึ่งเช่นไหนยังคงฝึกพลังทารกบริสุทธิ์นี้ได้อยู่อ้วงกงน้ำเห็นเซียวตงหุยถูกสยบไว้จึงค่อยๆลอบเดินอ้อมไปด้านหลังแต่ถูกโต๊ะเทียนหงพบเห็นล่องลอยร้องบอกว่าคนแซ่อ้วงหยุดตรงนั้นแล้วบอกจิวอุ้ยซิ่งว่าถ้ามีใครลงมือก็ฆ่าแม่นางน้อยนี้ซะอ้วงกงน้ำจึงไม่คิดขยับเข้าไปโต๊ะเทียนหงกล่าวว่าเซียวโปหัวเจ้านำดาบอ้วงเอียงต่อที่เหลือมาแลกกับลูกสาวจะดีกว่าไหมเรื่องจะได้ง่ายขึ้นแล้วข้าจะไปทูลต่อฮ่องเต้ในความร่วมมือครั้งนี้เซียวโปหัวกล่าวว่าใต้เท้าโต๊ะกล่าวว่าจะเหลวไหลอันใดดาบอ้วงเอียงต่อไม่ได้อยู่ที่ข้าแม่นางน้อยนี้ก็ไม่ใช่บุตรีของข้าคนที่ฝึกพลังทารกบริสุทธิ์จะให้กำเนิดบุตรธิดาได้อย่างไรแล้วโบกแขนเสื้อพุ่งกระแสพลังใส่โต๊ะเทียนหงโต๊ะเทียนหงหลบได้เอ่ยว่าเป็นพลังทารกบริสุทธิ์จริงๆเซียวตงหุยตอนแรกเสียใจที่อ้วงกงน้ำเป็นพี่ชายของนางตอนนี้เซียวโปหัวตัดขาดพ่อลูกกับนางอีกนางจึงร้องว่าบิดาภายนอกมีเสียงดังวุ่นวายคนตะโกนว่าอย่าปล่อยให้กบฏเซียวหงีหลบหนีไปได้บ่าวรับใช้หน้าบ้านรีบวิ่งมาบอกว่านายท่านนายท่านกองทหารล้อมตึกไว้หมดแล้วโต๊ะเทียนหงได้ยินชื่อเซียวหงีฉุกคิดขึ้นได้จึงเอ่ยขึ้นว่าพวกเทียนหัวที่ไหนที่แท้เจ้าคือกบฏเซียวหงีที่ฮ่องเต้ติดตามตัวมาสิบหกปีเซียวปัวหัวหัวเราะกล่าวว่าเปลี่ยนชื่อปลอมตัวมาสิบหกปีวันนี้ขอคืนสู่รูปเซียวหงีแล้วเอามือลูบใบหน้าแกะหนวดเคราปลอมออกเป็นใบหน้า เนียนใสของคนผู้หนึ่งยามนั้นเหตุการณ์วุ่นวายพลันสงบลงเด็กรับใช้ของอ้วงกุ่งน้ำวิ่งเข้ามาร้องเรียกคุณชายหนีเถอะอ้วงกุ่งน้ำนึกขึ้นได้หยิบหนังสือจากสัมภาระออกมาเล่มหนึ่งแล้วปาไปยังกลุ่มทหารองครักษ์แผ่นทองสิบกว่าใบปลิวหล่นมาจากหนังสือเหล่าทหารพากันก้มเก็บชุลมุนแล้วก็ปาอีกเล่มไปที่จิวอุ้ยซิงแต่จิวอุ้ยซิงเห็นว่าดาบอ้วงเอียงตอสำคัญกว่าหวนนึกคำกล่าวในยุทธภพที่ว่ารักลูกให้เคี่ยนตีอย่าได้มีจิตละโมบจึงไม่หยิบฉวยแผ่นทองอ้วงกงน้ำจึงหยิบหนังสืออีกเล่มหนึ่งปาไปโดยแรงกระแทกหน้าจิวอุ้ยซิงทำให้มันงุนงงโงนเงนอ้วงกวงน้ำกระโจนเข้าหาโต๊ะเทียนหงก็ผลักฝ่ามือเข้ามาแต่มีกระแสลมคุกคามเป็นพลังจากเซียวโป้หัวลมปราณจักรวาลทำให้ต้องละมือมารับฝ่ามือนั้นไว้ทั้งสองปะทะฝ่ามือกันเสียงดังสนั่นแล้วทั้งสองก็กระเด็นถอยไปคนละสองก้าวอ้วงกวงน้ำใช้ดาบจู่โจมจิวอุ้ยซิ่งด้วยมือซ้ายแล้วใช้มือขวาคลายจุดให้เซียวตงหุยแขกร่วมงานกว่าครึ่งเกรงกลัวพากันหลบหนีไปเหลืออีกเกือบครึ่งที่เป็นสหายสนิทและเหล่าจอมยุทธยึดถือคุณธรรมเข้าร่วมต่อต้านทางการด้วยเซียวตงหุยเมื่อเป็นอิสระก็เข้าจู่โจมจิวอุ้ยซิ่งด้วยเงื้อมือตบหน้ามันแล้วชิงดาบอวงเอียต่อเล่มนั้นกลับมาได้อ้วงกวงน้ำยินดีร้องบอกว่าน้องหุยเราใช้เพลงดาบสามีภรรยากำจัดมันเถอะเซียวตงหุยสะท้อนใจว่าเราจะใช้เพลงดาบสามีภรรยากับมันได้อย่างไรแต่สายตาเหลือบมาเห็นมารดาทั้งสองตกอยู่ในอันตรายอ้วงกวงน้ำจึงร้องว่าช่วยท่านแม่ก่อนเถอะทั้งสองหนึ่งใช้ดาบอวงต่ออีกหนึ่งใช้ดาบเอียต่อผนึกจู่โจมใส่เหล่าทหารด้วยเพลงดาบสามีภรรยาท่าแล้วท่าเล่าประสานสอดคล้องไม่ว่าถึงที่ใดล้วนมีทหารได้รับบาดเจ็บตลอดทางเพลงดาบสามีภรรยานี้พิสดารตรงที่ว่าเป็นเพลงดาบที่มุ่งทำร้ายพอให้บาดเจ็บไม่มีกระบวนท่าใดเป็นกระบวนท่าสังหารเลยแม้แต่น้อยคาดว่าสามีภรรยาที่คิดค้นมีจิตใจเมตตาดังนั้นทหารจึงได้แต่ได้รับบาดเจ็บเท่านั้นทั้งสองไล่ลำเพลงดาบยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยก็สามารถขับไล่เหล่าทหารออกพ้นประตูบ้านไปได้อ้วงกงน้ำและเซียวตงหุยลุกไล่มาถึงโต๊ะเทียนหงทำร้ายฟันเท้าของโต๊ะเทียนหงได้แต่โต๊ะเทียนหงกลับใช้แส้เหล็กฟาดใส่ดาบของเซียวตงหุยหักลงทำให้หลบหนีไปได้เซียวโป๊ะหัวเห็นสภาพในห้องโถงยุ่งเหยิงฝ่ายตนบาดเจ็บกัน เจ็ดแปด คนจึงตะโกนว่าสหายทั้งหลายทหารแมนจูล่าถอยไปชั่วคราวไม่นานคงย้อนกลับมาพวกเราไปหลบซ่อนบนภูเขากันก่อนเถิดทุกคนรับคำเดินทางขึ้นเขาแล้วเซียวโป๊ะหัวก็จุดไฟเผาบ้านของตนเองบนลานกว้างหน้าปากถ้ำเซียวโป๊ะหัวอูหยินทั้งสองอ้วงกวงน้ำเซียวตงหุยลิ้มเง็กเล้งยิ้มป่วยอีและสิบบ่าวไพ่รวมยี่สิบกว่าคนและสหายแขกเรือร่วมสามร้อยคนก่อกองไฟย่างเนื้อสัตว์กินกันเซียวโป้หัวยืนกล่าวว่าเรื่องราวทั้งหมดเป็นเช่นนี้เราเซียวหงีเป็นขันทีผู้หนึ่งทุกคนล้วนตกตะลึงตั้งใจฟังฮูหยินทั้งสองก้มหน้าลงเซียวโป้หัวเล่าต่อว่าเราตอนตัวเองตอนอายุสิบหกเพื่อแฝงตัวเข้าไปลอบสังหารฮ่องเต้แมนจูเพราะต้องการล้างแค้นให้กับบิดาแม้แต่พี่น้องร่วมสาบานกับบิดาเราเจ็ดคนล้วนถูกฆ่าจึงคิดได้แต่วิธีนี้แต่การพบฮ่องเต้ชั่วนั้นไม่ง่ายเลยเราแฝงตัวอยู่สิบปียังไม่มีโอกาสพบเลยแม้สักครั้งจนเมื่อสิบหกปีก่อนได้ยินว่าฮ่องเต้สนใจดาบอวงเอียงต่อว่าผู้ใดได้ครอบครองจะสามารถไร้ผู้ต่อต้านแต่ดาบอวงเอียงต่ออยู่ในมือสองจอมยุทธคือจอมยุทธอ้วงและจอมยุทธเอี้ยทำให้คนของทั้งสองครอบครัวถูกจับมาที่วังจอมยุทธทั้งสองล้วนองอาจมิยอมแพร่งพรายล่องรอยของดาบอวงเอียงต่อออกไปจึงสละชีพไปฮ่องเต้ยังคงคุมขังคนของสองตระกูลอยู่ในวังเราจึงลอบเข้าไปในคุกช่วยเหลือฮูหยินทั้งสองและครอบครัวออกมาได้แต่บุตรชายของจอมยุทธอ้วงกลับพลัดหลงกันตอนหลบหนีภายหลังเราจึงต้องปลอมตัวเปลี่ยนชื่อตกแต่งฮูหยินทั้งสองเป็นภรรยาดังนั้นการแต่งงานนี้ฮูหยินทั้งสองยังคงไม่เสื่อมเสียเพราะว่าเราเป็นขันทีลิ้มเง็กเล้งฟังถึงตรงนี้กล่าวกับเซียวตงหุยว่าข้าบอกเจ้าแล้วไม่มีสามีภรรยาที่ไหนเขาไม่ทะเลาะกันหรอกข้าถึงบอกว่าพ่อแม่เจ้าน่ะผิดปกติได้ยินเสียงซัวเซียวโป้หัวกล่าวต่อว่าเรื่องคุณชายอ้วงที่หายไประหว่างทางทำให้เราเสียใจเป็นอย่างมากแต่เมื่อสิบหกปีผ่านมาคุณชายอ้วงเติบโตและฝึกฝีมือได้ระดับนี้เป็นที่น่ายินดียิ่งสำหรับตงหุยปีนี้เจ้าอายุสิบแปดปีตอนที่เราพบเจ้าเจ้าเพิ่งสองขวบบิดาของเจ้าคือเอี้ยแปะชงจอมยุทธเอี้ยวีและบุรุษซาเสียงอ้วงกวงน้ำและเซียวตงหุยเปลี่ยนไปใช้แส้ของบิดาต่างคนต่างเข้าสวมกอดกับมารดาคิดถึงความแค้นของบิดาที่ถูกฮ่องเต้แมนจูทำร้ายคับแค้นรันทดใจเป็นอย่างยิ่งอ้วงกงน้ำกับเอี้ยตงหุยลอบสบตากันคุ้นคิดขึ้นพวกเราไม่ใช่พี่น้องกันเซียวโป้หัวเล่าต่ออีกว่าหลายปีมานี้อยู่อย่างสงบสุขซ่อนตัวมาได้หลายปีมีคิดว่าพอได้ข่าวของดาบอวงเอียงตออีกครั้งกลับทำให้ล่องรอยเปิดเผยเสียดายดาบอวงเอียตอเล่มสั้นถูกโต๊ะเทียนหงสับเปลี่ยนไปศิษย์ที่เฝ้าอยู่ด้านนอกร้องขึ้นว่าเป็นผู้ใดมีเสียงตอบว่าสีผู้กล้าเขาไทงักเอี้ยตงหุยได้ยินชื่อก็หัวร่อออกมาสีผู้กล้าเขาไทงักร่างกายมอมแมมเลอะโคลนใช้ไม้พลองหามแหใหญ่มาปากหนึ่งไม่รู้ว่ามีอะไรภายในจึงร้องถามไปว่าท่านนำสิ่งใดมากายเจ๊กเม้งน้องสีกล่าวอย่างกระหยิ่มยิ้มย่องว่าคุณชายอ้วงแม่นางเซียวเราไปจับคางคกทองเลือดเขียวมาเป็นของขวัญแต่งงานให้กับพวกท่านมิคิดว่ากลับพบเห็นคนผู้หนึ่งวิ่งกระเพกกระเพกมาจึงทอดแห จับมันมาให้ท่าน คนผู้นั้นคือโต๊ะเทียนหงทุกคนล้วนยินดีอ้วงกวงน้ำล้วงมือไปหยิบดาบอวงเอียตอที่เอวของโต๊ะเทียนหงออกมาดูเห็นประกายสีเขียวเรืองรองก็รู้ว่าเป็นของแท้อ้วงหูหยินถือดาบอวงเอียงตอไว้เคียงคู่กันถอนใจเอ่ยว่าฮ่องเต้แมนจูได้ยินเรื่องความลับของดาบว่าผู้ใดครอบครองดาบจะไร้ผู้ต่อต้านล้วนเป็นความจริงเพียงแต่เมื่อฮ่องเต้รู้แล้วจะสามารถกระทำได้หรือไม่เท่านั้นเองทุกท่านเชิญดูทุกคนชะโงกหน้าไปมองเห็นบนคมดาบยาวอวงต่อสลักคำว่าเมตตาธรรมและบนดาบสั้นเอียต่อจารึกคำว่าไร้ผู้ต่อต้านความลับที่ยิ่งใหญ่ของผู้ปกครองคนคือคำว่าเมตตาธรรมไร้ผู้ต่อต้านนั่นเองครับเป็นอันว่าเรื่องสั้นของท่านกิมย้งดาบอ้วงเอียงต่อจบแต่เพียงเท่านี้โดยบริบูรณ์ครับเป็นเรื่องสั้นแล้วก็ยังอ้างอิงถึงการปกครองแล้วก็การแนะกันแหนล้อเลียนมีมุกตลกอยู่ในเรื่องโดยเฉพาะตัวละครสี่ผู้กล้าเขาไทงักแล้วก็จิวอุ้ยซิ่งนะครับยังไงก็ถ้าสนใจก็ไปหาอ่านดูนะครับเรื่องไม่ยาวครับวันนี้เหล่าซือขอเล่าก็ต้องไปก่อนครับอย่าลืมครับการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญาคราวหน้ากลับมาพบกันใหม่จะเป็นเรื่องอะไรลองติดตามกันดูครับสวัสดีครับ อย่าลืมการอ่านเสริมสร้างจินตนาการและสติปัญญานะครับถ้าชอบก็ช่วยกดติดตามให้กับทางโรงเตรียมด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดระฆังไว้จะได้ไม่พลาดตอนใหม่กันสำหรับเรื่องเล่าอื่นๆก็กดกันที่หน้าจอดูกันได้เลยนะครับฝากกดชื่นชอบและแบ่งปันกับชาวยุทธท่านอื่นๆด้วยละกันขอบคุณครับ